New Triton งวด แปดพัน ตลอดสัญญา พี่ได้ขับ สี่ ประตู ตัว Ralliart ตัวนี้ไปเลยนะคะ ไมล์วิ่งแค่ เก้าพัน กิโลเท่านั้น สเกิร์ตรอบคันจะทรงลงแม็กใหม่ให้พี่ตามนี้เลยนะคะ กับค่างวดแค่ แปดพัน ตลอดสัญญา แล้วพี่ได้ขับ New Triton ปี สองพันยี่สิบสาม สี่ ประตูนะคะพี่สติกเกอร์สีแดงอย่างนี้ทั้งสองข้างเป็นรุ่นพิเศษรุ่น Ralliart นะคะ ภายในนะเป็นโทนสีดำแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา แม็กพี่ไม่ชอบลาย พี่สามารถดีไซน์ลายมาได้เลย เลือกลายได้ทั้งเต็นท์นะคะ คันนี้บอกเลยโคตรคุ้มพี่ เนี่ยดูไหม เจ้าของวิ่งแค่ เก้าพัน กิโลเท่านั้น บอกเลยคันนี้เดิมทั้งคัน เดิมยันน้ำมันเครื่องเลยพี่อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวเครื่องกันนิดนึง ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะพี่ เครื่องนิ่งกริบเลย เครื่องแน่น เครื่องนิ่ม ไม่ต้องตะโกนพูดยังได้ยินเลยนะคะน็อตเดิมทุกตัว คันนี้บอกเลยเดิมยันน้ำมันเครื่องนะคะ กับ New Triton ผ่อนแค่ แปดพัน ตลอดสัญญา ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แล้วพี่ได้ขับ สี่ ประตูนะคะ อยากขับนะคะ แค่ทักมาวันนี้เลยค่ะ